โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ครับจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะสวัสดี FC ที่น่ารักก็ใจกันเลยทุกคนกันด้วยนะครับนะโอ้โหเป็นไงบ้างได้เจอนานเลยนะครับนะกับไอเกม The Battle Cat นะครับนะวันนี้กลับมาเล่นแล้วนะครับได้มีโอกาสกลับมาสักทีนึงนะครับผมนะก็หลายๆคนจำได้เนาะถ้าเกิดใครที่จำกันได้นะที่แบบว่าเป็นนักขุดเอางี้ดีกว่าเป็น FC นักขุดนะครับนะแบบชอบไปขุดแบบว่าให้ผมแบบลงคลิปเก่าๆแบบผมยังแบบไม่ได้ทำ YouTube จริงจังอ่ะ ก็ไปย้อนดูได้นะครับแล้วเมื่อก่อนเล่น The Battle Cat อยู่ครับก็เป็นเกมแมวนะครับที่เป็นเกมแมวในมือถือนะครับนะที่ผมเชื่อแหละว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นนะครับนะแต่ว่าผมเนี่ยนะครับแล้วตอนลงไปเล่นๆเว้ยผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับนะแล้วคือแบบตอนนั้นแบบผมลงเกมแบบว่าไร้สาระมากอ่ะนะครับนะแล้วผมแบบพูดแบบเด็กกระโปรงมากไม่เชื่อทุกคนลองไปดูได้เลยนะครับนะแล้วคือแบบไอ้ The Battle Cat เนี่ยมันติดอยู่ค้างคาใจที่ chapter 1นะครับนะ chapter 1ของ Into the Future นะครับก็คือผมจบไปแล้วนะผมจบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะแล้วก็ไป cast เกมคอมนะครับนะเพราะตอนนั้นได้ อยากลองไงอยากลองไป cast เกมคอมดูเพราะว่าตอนนั้นผมใช้โน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะครับก็เลยแบบว่าไป ใช้เกมคอมนะครับนะอัดคลิปลอง stream ดูบ้างอะไรบ้างเนาะก็ไม่ได้กลับมาแตะ The Battle Cat อีกเลยนะครับนะแล้วคือแบบมีโอกาสได้กลับมาคือแบบคิดถึงมากนะครับนะก็แบบผมได้แอบมากลับมาเล่นสักนิดนึงละนะครับคือผมได้แอบมาเล่นสักนิดนึงแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่นะเพราะว่าผมกลับไปเล่นแค่แบบเก็บสมบัตินะเก็บสมบัติเก็บเงินนะครับนะแล้วก็มาสุ่มตัวนิดนึงนะแบบแอบมาสุ่มเล่นนะครับนะมาซุ่ม ผู้ผิดขออภัยนะครับนะมาซุ่มเล่นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ มีโอกาสได้กลับมาสักทีนึงกับ The Battle Cat นะครับนะโอ้โหไม่ได้ แตะเกมนี้นานโอ้โหห่างหายไปยาวนานมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผม มีนี่อยู่นะครับนะเดี๋ยวผมไปดูอันนี้ก่อนนะครับนะ แมวก็มีประมาณนี้ครับผมมี Uber แค่นี้นะครับนะไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพราะว่าช่วงหลังๆเกลือฮะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับนะก็เนี่ยมีประมาณนี้เลยทุกคนก็ต้องแบบค่อยๆเก็บไปก่อนนะยังไม่ต้องรีบนะครับตอนนี้ก็ไอ้พวกแมวแล้วพวกนี้ผมแบบ login ทุกวันนะครับนะ login ทุกวันจะแบบเก็บได้มันแบบว่าขั้น3หมดแล้วนะพวกแมวปกตินะครับนะตอนนี้เป็น mohawk เป็นยางลบเป็นอะไรหมดละนะครับนะ ส่วน super rare นะ super rare ผมก็จะมีตามนี้เพิ่งได้ไอตัวนี้มาไอตัว เนิร์ดนะครับนะไอตัว hacker cat นะถ้าเกิดว่า up ขั้นไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็ได้นี่มาด้วยครับได้ไอเจ้านี่ครับผมไปเล่นมานะซึ่งอันนี้ผมบอกแล้วผมไปเล่นมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะไอพวก case cat นะครับนะผมได้ไอตัวปกติมาแล้วก็ได้ตัวแท้งนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่า กว่าจะฆ่าไอตัวแท้งได้เนี่ยโอ้โหเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าผมไม่ค่อยมีแมวเยอะนะครับนะผมต้องแบบใช้ไอบาฮามูดนะครับนะใช้บาฮามูดแล้วก็ใช้ ตัวชนนะครับค่อยๆแบบค่อยๆชนไปแล้วคือแบบลงนานมากก็ต้องแบบใช้ speed สีเขียวอ่ะเพื่อแบบลงไอ้ได้ตัวนี้มาโหทรมานลำบากใจมากนะครับนะโอ้โหแล้วกว่าจะได้มายากลำบากแท้เนาะไอ้ตัวนี้นะครับนะขอเปิดเสียงก่อนโอเคเดี๋ยวผมมาไอ้นี่ดีกว่าทุกคนผมมาอัพไอ้นี่ดีกว่านะครับนะ ไหนๆก็มาละนะอัพเลยดีกว่าเพราะว่าผมใช้เว้ยผมใช้ไอ้ case cat แต่ว่าผมไม่ได้อัพเลยนะเพราะว่าจะเก็บเงินไว้ไงผมเห็นแบบ Uber ผมเยอะดีเผื่อแบบได้ใช้ประโยชน์ในภายหน้าก็เลยแบบว่า ไม่ได้อัพเลยนะครับนะเก็บเงินไว้ประหยัดเงินนะผมเป็นคนชอบประหยัดเงินอยู่แล้ว <laughs> ไปอัพไป ไปเลยเคสแคทลูกพ่อไปโอเคเป็นในนี่แล้วมาโชว์แล้วโอเคอัพไปอีกนิดนึงโอเค12 ล้านพอดีนะครับนะ12 ล้านเดี๋ยวดูก่อนอัพอะไรดี12 ล้านเดี๋ยวผม เดี๋ยวไปลุยก่อนไปลุยก่อนนะไอเห็นเขาบอกว่าไอด่านไอ้นี่นะครับนะ ด่านอะไรว่าไอXP Stage นะครับนะ XP Stage อันนี้ได้ XP เยอะมากนะครับนะ XP Stage โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมเขาบอกว่า XP Stage มันต้องใช้พวกตัวที่แบบว่าต้านสีดำนะเดี๋ยวผมลองจัดทีมแป๊บนึงนะอันนี้คือเซตที่ผมลงเคสแคทนะครับนะซึ่งบอกเลยว่า <laughs> ปวดหัวมากนะครับนะกว่าจะหาเซตที่แบบว่าลงแล้วชนะเจอเพราะว่าผมใช้ Uber แล้วแบบมันไม่ผ่านเว้ยเพราะ Uber ผมมันตีใกล้หมดเลยนะครับนะแล้วคือแบบไอ้เอแทงอ่ะไอ้ตัวแทงอ่ะนะที่ผมไปลงอ่ะมันตี splash เว้ยคือมันตี AOE ครับผมแล้ว AOE มันกว้างมากนะครับนะก็เลยแบบว่าต้องยอมจำใจนิดนึงนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผ่านมาได้ก็ด้วยเซตนี้แหละนะครับนะใช้ speed แล้วก็ยื้อเอาใช้ CPU cat เลยนะอย่าลืมนะครับเอาไปลงเคสแทงได้ตัวนี้นะครับเซตนี้นะ เดี๋ยวมาดูเซตที่ผมใช้นะตัวที่ผมใช้โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ตัวที่ผม ต้องเอาไปนะครับแล้วก็เป็นตัวแบบว่าต้านสีดำนะครับตัวต้านสีดำเพราะ XP Stage มันมีแต่ตัวสีดำนะครับถ้าที่ผมทราบข่าวมานะประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาอัพไอ้นี่ดีกว่า Gunner นี่ครับไอ้นี่นะครับนะนี่อันนี้ตัวนี้ได้มาเยอะมากสุ่มกาชาได้มาโคตรเยอะเลยดูดีบวก6เลยทุกคน เดี๋ยวอัพไอ้ตัวนายอำเภอก่อนนะครับนะไปนายอำเภอนายต้องช่วยละนะครับ อัพโอเคอัพแค่นี้พอนะครับให้มันเนี่ยก็20พอดีละเพราะมันบวก6นะจะได้ประหยัดเงินไปก่อนประหยัดเงินไปนะเพราะไอ้ตัวนี้ slow สีดำได้นะครับถ้าเกิดใครที่เล่น The Battle Cats โหดเนี่ยสามารถแนะนำผมได้เลยนะครับนะเพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับน่าจะไม่ค่อยได้รู้อะไรมากเท่าไหร่เนาะนะครับเดี๋ยวผมหาตัวนี้ก่อนไอตัวพัดลมไม่รู้เนี่ยตัวพัดลมนี้ไอนี้ได้ มันฟีดไอตัวสีดำได้โอเคผมอัพไปด้วยโอเค อัพไปนะครับนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันสีดำจริงไหมถ้าเกิดสีดำจริงเดี๋ยวผมจะจัดไอตัวที่ผมเป็นไพ่ตายไว้ก่อนนะครับนะเป็นไพ่ตาย ไปเว้ยลุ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 ย
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย ไปเริ่มจากเคสแคทก่อนโอเคเคสแคทไปเว้ย มา สวยสวยไอดีเอาดีโอเค โอ้ยกอริลลาดำมาแล้วโอเคกอริลลาดำ ตัวสีดำมาต้องเจอกับนี่ครับเจอกับ rare cat ที่แบบต้านสีดำได้เอาดิ ตัวไอเนี่ยตัวขับไอเนี่ยนะครับนะไอตัวหมุนนะของเล่นหมุนนะครับนะมันไอ knockback ได้ส่วนไอตัวนายอำเภอนะ slow นะครับ ตัวพัดลมเอาไว้ stop ตัวสีดำได้นี่เจอ knockback นี่ knockback ไปดิ มันจะทำอะไรฮะมันจะทำอะไร knockback ไปนี่ slow ด้วยเอาดิเอาดิ เจอ slow ครับเจอ slow จังหวะนี้ slow slow ไปจังหวะนี้ นี่เรียบร้อยเอามายังไม่เรียบร้อยว่ะยังไม่ตาย อ๋อนี่เป็นจิงโจ้โอเค ไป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  เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต้านได้อยู่ ตัวต้านสีดำเรามีเยอะนะครับตัวต้านสีดำเรามีเยอะมาก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไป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 ลูกไปลูกไปลูกดันมันดันมันไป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  ดันมันไปดันมันไปดันมันไปนะครับดันมันไป ดันมันไปดันมันไปสวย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 เอาเว้ยเอาเว้ย ดันมาหน่อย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 เรียบร้อยตายนะครับ เรียบร้อยโอ้โห สวยงามครับโอ้โหกดจนแบบปั๊มจนแบบว่าออกมาแบบหมดอะนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆแม่ เรียบร้อย อันนี้คือ Into the Future นะครับ chapter ที่ 2 ซึ่งผมแบบไปเก็บสมบัติมาแบบว่าเยอะมากนะครับเก็บจนเหนื่อยเลยนะเหนื่อยมากนะครับนะกว่าจะได้สมบัติไอ้พวกนี้มาโอ้โหบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับนะโอ้โห กว่าจะได้มันมาแต่ละอันนี่ลำบากแท้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะถือว่าเรามาแบบว่าไกลแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราก่อนไปเราต้องไปอัพตัวสักหน่อยละนะครับนะเดี๋ยวดู user นี่ก่อน user rank ก่อนนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวกดอันนี้ไปเลยนะครับกดรับอันนี้ไป reward ไปเลยเราได้อัพไอ้นี่นะครับนะอัพไอ้ rare cat ผมจะได้แบบเป็น25นะครับเดี๋ยวผมต้องอัพตัวนี้ใช้กับสู้กับเอเลี่ยนนะครับนะมันต้านทานได้ดีมากนี่เลยอัพ โอเคอัพไปเลยโอ้ยบวกไปก็โอ้โห30เลยเว้ยบวก5นะครับ สุดยอดสุดยอดแล้วก็อัพตัวนี้อัพตัวนี้ไปโอเค ตัวนี้ตรงไหนอัพอีกไหมโอเคอัพแค่นี้ฮะเดี๋ยวผมจะจัดเซตก่อน ไปต้องจัดเซตต่อต้องอัพอะไรให้พร้อมนะ Twin Star นี่ตีเอเลี่ยนได้ครับเดี๋ยวอัพไปเลยนี่อัพไปโอ้โหเหลือ9ล้านเลยเว้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่หลังได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจจริงอยากอัพตัวนี้นะไอตัวรถดับเพลิงอ่ะแต่เพราะว่ามันทำให้ weaken เอเลี่ยนได้มันทำให้เอเลี่ยนตีเบาได้แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้แค่นี้พอเดี๋ยวลองใช้ แกงเลี่ยนก่อนไอตัวมังกรนี่ผมใช้แบบเป็นคู่ใจมานานละไอมังกรเนี่ยชอบมากนะครับนะตีเอเลี่ยนได้ดีมากนะครับนะไว้ปะทะเอเลี่ยนเลยนะครับนะสายแบบแนวหน้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอจัดตัวก่อนไปนะทุกคนเดี๋ยวเอาตัวนี้เลยไปโอเค ปีดเอเลี่ยนได้ดีมากๆอันนี้ข้ามขาดเลยเวลาลงเอเลี่ยนนะครับนะโอเคเดี๋ยวจะเอาเซตนี้ไปตามนี้นะครับไหวไม่ไหวไงเดี๋ยวลองดูก่อนเว้ยทุกคน นะครับไว้ลองดูก่อนมา เดี๋ยวเรามาลุยละมูลครับนะเดี๋ยวเอานี่ไปเลย เก็บสมบัติไปเลยนะครับนะจะได้แบบว่าไม่ต้องกลับมาเล่นอีกแล้วขี้เกียจเก็บสมบัติละเพราะฉะนั้นเอานี่ไปนะครับผมโอเคมาเริ่มลุย นี่จะเอามาเอานะครับนะ กิ๊กนะครับนะกิ๊กคนที่2ไม่ใช่ละนะครับนะมาเอากิ๊กนะครับเพราะว่ามันเป็นด่านที่เราจะได้วาคิลี่นะครับนะวาคิลี่แคทล่างล่างสองล่างสาม ไม่มัวแต่โม้ครับไม่ได้กดตัวเลยมากดตัวก่อนกดตัวก่อนเดี๋ยว stack ไอตัว ไอเนี่ยเยอะนะครับนะstack ไอตัวนี้เยอะเพราะว่า มันเอาไว้ slow เอเลี่ยนได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้อง stack เยอะๆนะก็ stack Castaway ด้วยนะครับนะ Castaway นี่สำคัญมากๆ stack เยอะๆยิ่งดีนะครับผม showcase อย่าพึ่งมา showcase อย่าพึ่งนะ มา showcase อย่าพึ่งใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อ๋อเนี่ยมีพุดเดิ้ลอีกพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลโอเคพุดเดิ้ลstack ไป stack ไป มาดิพุดเดิ้ลเหรอ ผมว่ามาแน่เลยว่ะ มาแน่เลยดูทรงแล้ว ไปอูเบอร์ลุยเลย เอ้ยยังว่ะยังว่ะยังว่ะ ยังอุ้ย Castaway หายหมดเลยเจอพุดเดิ้ลเตะพุดเดิ้ลแม่งเตะโอเคไปสวย บาฮามูดบาฮามูดไปบาฮามูด บาฮามูดไปบาฮามูดไปมูด โอเคมาแล้วมาแล้วนางฟ้าวาคิลี่ วันนี้แหละจะเอากลับมาให้ได้มาเลยมาเลยมาเลยนี่มาแล้วเป็ดแขน เป็ดแขนจงช่วยเขาด้วยนะครับโอ้โหโอ้โห Twin Star ไม่ได้ตีเลยว่ะทุกคนชิบหายละยิงไปยิงไปมังกร นี่เจอมังกรนะครับมังกรยิงไปยิงไป เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเดือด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  เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยโอ้โห ตียิงจระเข้ไม่เข้าเลยวะน่ะยิงจระเข้หน่อยจระเข้ สมบัตินี่อุตส่าห์เก็บมาครบแล้วนะสมบัติ เก็บมาครบแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหมังกรตายครับชิบหายละ เอาหน่อยเอาหน่อยบามุดบามุดจัดไปบามุด ตุ้มโอเคบามุดยังได้อยู่เว้ยบามุดไปบามุดไป โอ้หมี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 มาอีกแล้วหมีหมียาหมีหมีไม่เอาหมี หมีนี่ตีแรงมากครับโคตรน่ารำคาญเลยทุกคนหมีแม่งรำคาญมาก โอ้โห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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเป็ดแขนผมไม่น่าไหวว่ะดูทรงแล้ว ไม่นะไม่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 ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงไปก่อนอย่างไรได้ตีละได้ตีละยิงไปก่อนยิงไปก่อนไม่โอ้โหเรียบร้อยเลยไม่เป็ดแขนผม ไม่ ชิบหายแล้ว โอ้โห อุ้ยไม่ไม่ไม่ดันมันก่อนดันมันก่อน เอ้ยตีมัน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 อย่าตีมัน สวยสวย Twin Star หน่อยเว้ย Twin Star นี่เจอโลลี่ผมโลลี่ผมสองตัวตีมาดิเจอโลลี่ผมเว้ยนี่เตะเตะต่อยครับโลลี่ผมเอาว่ะเอาว่ะเจอโลลี่เตะต่อยเว้ยมา โอ้โหโลลี่โลลี่โลลี่เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาว่ะเอาว่ะวิชามือไว วิชามือไวเอาให้ได้วิชามือไวโอ้โหไม่นะทวินทวินตายแล้วทวิน ไม่นะโลลี่ผมสองตัวตายครับ วิชามือไวกับการกด Blox Fruits มาต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด รีบไปก่อนรีบก่อนมามังกรเจอมังกรมามังกรแลกกันไปแลกหมัดแลกหมัดแลกหมัดกันไป ต้องรีบเล่นนะครับก่อนที่ไอหมูพิกกี้บ้ามันจะออกมานะทุกคนถ้าเกิดหมูพิกกี้บ้าออกมานี่ชิบหายแน่นอนนะครับ ห้ามเล่นนานเกินอ่ะต้องรีบฆ่าเลยนะครับ โอ้โห มังกรได้ยิงมังกรยิงหน่อยโอ้โหมังกร โอ้โหมังกรไม่ได้ยิงเลยทุกคนเจอมันเสียบเอาเสียบเอาเนี่ยโอ้แม่งมังกรตายอีกแล้ว เอาหน่อยดิเอาหน่อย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 เงินจะหมดแล้วขอหน่อยฆ่าสักตัวดิไอหมีเนี่ยไอหมีเวนเนี่ยไอหมีเวนเนี่ยแม่ง หมีเวนตายที หมีเวนแม่งไม่ตายโอ้โหทุกคนชิบหายละ เอาหน่อยเอาหน่อย เออ โหแมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำมาอึดเว้ยแมวน้ำไม่ตายว่ะ หายแล้วชิบหายแล้ว แคตตาเวมาหน่อยแคตตาเวแคตตาเวโอเคแคตตาเวมายิง เออ บามุดบามุดบามุดเอาหน่อยหน่อยบามุด เออบามุดโอเคตายละมา อย่างน้อยได้เงินมาสักนิดนึงก็ยังโอเคครับเอ้ยเอ้ยวาคิริเจอฟีดครับเจอแคตตาเวฟีดโอ้โหไม่ได้ทันแล้ว ฟีดไม่ทันแล้วลูกเอ้ยฟีดไม่ทันแล้วลูกเอ้ยก้อนยิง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  ยิงเออ ไอหมีชั่วนี่ไม่ตายทีไอหมีเว้น ยื้อไปก่อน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 เออยื้อไปก่อน เออยื้อไปก่อนมา โอ้โหไม่ได้โอ้โหไม่ได้ยิงเลยว่ะ โอ้โหมังกรผมโอ้โหดูดิมังกรผมไม่ได้ยิงเลยอ่ะชิบหายละโอ้โหชิบหายละ โอ้โหมังกรเอ้ย เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้เลือด 68% โอเค ตอนนี้ต้องช่วยวิกเคนนะครับนะวิกเคนเอเลี่ยนนะครับนะวิกเคนให้ได้นะครับนะเพราะวิกเคนแล้วมันจะทำให้แบบอีกฝั่งเนี่ยตีเบามากๆนะครับให้เอเลี่ยนตีเบามากๆเพราะนั้นจัดมาลูกไม้ตายก้นหีบของพ่อ โอเคมา อัพไปเวล19พอ เวล19พอเดี๋ยวต้องเก็บเงินไว้นะครับโอเค มาไม้ตายก้นหีบมารอบนี้ต้องผ่านแล้วว่ะอุตส่าห์เอาไม้ตายก้นหีบมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไม้ตายก้นหีบมาแทน มังกรดีกว่าครับเพราะมังกรรู้สึกว่ามันระยะประชิดไปอ่ะทุกคนมันไม่ได้ยิงเลยครับ เออสงสารมังกรมากมังกรแทบไม่ได้ยิงเลยครับ มาเดี๋ยวเอาไม้ตายก้นหีบนะครับนะถังดับเพลิงมาเป็นไม้ตายก้นหีบนะครับ โอเครอบนี้มา เอาเว้ยเอาเว้ยเออนี่โดนไหมโดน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 แต่ว่าไม่มีเคนเว้ย ยังไม่มีเคนยังไม่มีเคนนะยังไม่มีเคนมา เออเอาหน่อยโอ้โห Twin Star ตายแล้ววิกเคนไม่ทันนะครับโอ้โหวิกเคนไม่ทันเออเอาหน่อยเออเดี๋ยวเอา sniper มาด้วยเอา sniper มา knockback หน่อยครับไม่งั้นไม่ไหวจริง ไอ้เงี้ยเออเอาดิวิกเคนไป แล้วก็ดันรัวๆฮะดันรัวๆดันรัวๆดันรัวๆไปดันรัวๆเออวิกเคนไป รอบนี้แนวหลังเรามาอยู่ครับแนวหลังกันเรากำลังมาแล้วค่อยเติมมาอยู่เออนี่วิกเคนไปครับไอตัวเตียงแรงเนี่ยตัวดีเลยครับ มาเจอวิกเคนหน่อยจะได้วิกเคนนะครับไอตัวเตียงแรงเนี่ยตัวดีเลยเอ้ยชิบหายละ ชิบหายละเราอย่าให้ตัวนี้เด็ดตายเด็ดขาดเลยครับตายนี่ชิบหายนะแต่ไม่แล้วตัวนี้มัน cooldown ไวอยู่ครับเออพอได้อยู่มัน cooldown ไวครับ รถไอ้ถังดับเพลิงเนี่ยนะครับนะรถดับเพลิงรถดับเพลิง ดีอยู่ดีอยู่ไม้ตายก้นหีบจริงๆว่ะ ไม่รู้จริงเปล่าพูดไปงั้นแหละนะครับนะนี่หน้าแตกเลยนะถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ครับมันตีเบามากมาแล้วตัวที่สองโอเคมา ไม้ตายก้นหีบมาว่ะเอาว่ะไม้ตายก้นหีบนะครับ นี่ยิงมายิงมายิงมายิงไป นี่เอาดิเอาดินี่เจอป้องนี่ป้องป้องไม่ได้ป้องนานนี่เจอแมวเป็ดผมป้องหน่อยนึงนะครับติดขี้ไปดิติดขี้ไปดิเอาดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง slow เอ้ยฟีดฟีดฟีดเจอฟีดเจอฟีด นี่ไงโดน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 โอ้โหทวินตายครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีบาฮามูดกับเป็ดแขนอยู่บาฮามูดเอาดิ ปังโอ้โหไม่ป้องว่ะ ได้อยู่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  โอ้โหโอ้โห เอาดิเอาดิอัดมุมอัดมุมโอ้โห โอ้โหเอาดิ แลกกันไปโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วถังดับเพลิงโอ้โหรถดับเพลิงตายชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาดิได้อยู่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  slow อยู่ slow อยู่ slow ติด slow เยอะติด slow เยอะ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 ตีไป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  ตีไปตีไปแข็งใจหน่อยแข็งใจหน่อยตีไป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 ตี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  ตีโอ้โหไม่โดนอะโดนแมวน้ำชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันโดนแมวน้ำแทนทั้งนั้นเอาดิเอาดิอย่าเพิ่งตายนะลูกเตะแขนอย่าเพิ่งตายลูก เอาดิ เอาดิโอ้โหมันว่ะมันว่ะมันว่ะโคตรมัน ฟีดไอ้วิกเคนหน่อยวิกเคนแล้วเรียบร้อยวิกเคนแล้ววิกเคนแล้วโอเค โอ้ทวินตายอีกแล้วครับ ทวินนี่ระยะประชิดไปหน่อยนึงอ่ะ โหไม่งั้นนี่ดีนะไม่งั้นทวินนี่มันจะดีมากเลยครับ โรลี่ผมแม่งยืนแบบว่าโอ้โห ยืนหน้าไปหน่อยนึงอ่ะนะครับ เอาดินี่ไงตายเรียบร้อยโอ้โหแมวเป็ด MVP ครับเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็นถังดับเพลิงรถดับเพลิงครับรถดับเพลิง MVP จริงส่วนแมวเป็ดนี่ assist ครับแมวเป็ด assist แมวเป็ด assist จริงๆว่ะขอบคุณมากลูก แมวเป็ด assist ว่ะ โคตรสุดมายิงมายิงมายิงมา เรียบร้อยโอเค XP 200,000โอเคแล้วก็ได้ โอ้ยสมบัติแม่กว่าจะได้ นะครับแล้วเล่นเอาซะแบบลำบากลำบากลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้ว โอ้โหโอเค โอ้ยเป็นไงครับทุกคนกลับมาทุกๆแบบ chapter into the future นะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะกลับมา into the future chapter 3 นะครับไม่รู้อาจจะแบบมีอัดคลิปก่อน โอ้โหเพลงก็ มันเลงไปโอ้โหสะเพาะเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับชอบแจงฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามให้ใจผมเนี่ยนะขอบคุณมากๆนะครับนะโอ้โหบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับ